สวัสดีครับ ผม Atthagon Atthasongkhro จากห้อง เจ็ดสิบเอ็ด สายการเรียนภาษาภาษาเยอรมันนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาส่งงานอาจารย์อัครวุฒิประชานันท์นะครับ วิชาภาษาไทย ในงานหัวข้อเรื่องแนะนำหนังสือเล่มโปรดครับ ซึ่งหนังสือเล่มโปรดที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็คือหนังสือเล่มนี้เลยครับผม เพิ่งได้มาจากศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับ ตอนสัปดาห์หนังสือเนี่ย สูญสิ้นความเป็นคนมันเห็นไหมเห็นนะครับผม หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือนิยายที่เรียกได้ว่าดังมากๆในญี่ปุ่นนะครับ แต่แปลกที่ว่าแบบคนไทยอ่ะไม่ค่อยรู้จักกัน ผมรู้จักนิยายเล่มนี้ครั้งแรกเนี่ยครับ ตอนที่ผมเนี่ยได้ดู YouTube เนาะ ผมเมื่อก่อนผมชอบแบบนิยายพวกจิตๆอะไรเงี้ย ตอนนี้ ตอนนี้เลิกแล้วนะครับผม คือผมเนี่ยชอบดูคลิป YouTube แบบนั้นใช่ไหม แล้วก็ผมก็ไปเจอคลิปคลิปนี้เนี่ย มันเขียนว่าสูญสิ้นความเป็นคนแบบสรุปนะเนาะ คือตอนเด็กอะเราก็ไม่ชอบอ่าน เราชอบฟัง spoil อะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะ แล้วจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ฟัง spoil แต่ว่าเวอร์ชันนั้นเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ เอ่อนักเขียนการ์ตูนเนี่ยครับ จุนจิอิโต้ เอาหนังเอาเนื้อหาในนิยายเนี้ยมาไว้มา write เป็นการ์ตูนอีกทีนึงเนาะ ซึ่งพอผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบก็ได้รู้ว่าหนังเนื้อหาเนี่ยมันมันจะเหมือนมันเหมือนกันมาสักแปดสิบเลย แต่ก็แบบสักยี่สิบเนาะที่มันแตกต่างออกไป แต่มันก็ไม่ใช่ point หลักอะไรขนาดนั้น มันไม่ได้เปลี่ยนแปลง point หลัก point หลักเนี่ยมันยังเหมือนเดิมทุกประการ แต่ว่าการเล่าเรื่องอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มรีวิวเรื่องนี้กันเลย ก็เรามาเริ่มจากคำว่าชื่อเรื่องของมันเลย สูญสิ้นความเป็นคนนะครับ แค่ชื่อเรื่องเนี่ยผมว่ามันก็แค่ชื่อเรื่องผมว่ามันก็มีอะไรน่าถกกันแล้วนะครับคำว่าสูญสิ้นความเป็นคน ตอนผมได้ยินครั้งแรกเนี่ย ผมครั้งแรกแบบจริงๆอะนะ ผมได้ยินว่าผมก็คิดว่าแบบหนังสือเล่มนี้เนี่ยน่าจะเล่าเกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่ผ่านชีวิตที่แบบที่แบบน่าอับอาย เสียศักดิ์ศรีถูกย่ำยีความเป็นมนุษย์จนแบบไม่เหลือความเป็นคนเลย ผมตีความคำว่าสูญสิ้นความเป็นคนในทีแรกเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่งพออ่านจบเนี่ยก็ยังตีความแบบนี้อยู่ แต่ผมเนี่ยกลับตีความสูญสิ้นความเป็นคนแยกไปในอีกทางได้นะครับ ตอนนี้ผมตีเป็นสองทางนี้แล้วเนี่ยตีเป็นสองทางนี้แล้วคำว่าสูญสิ้นความเป็นคนเนี่ยแท้จริงแล้วอ่ะเราจะสามารถสูญสิ้นอะไรบางสิ่งได้ไหมถ้าเราไม่ใช่อย่างนั้นแต่แรกงงไหมต้องบอกอย่างนี้ครับดาไซโอซามุเนี่ยเกิดในครอบครัวที่พ่อเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนาะเป็นอารมณ์เหมือนสสอะต้องเข้าไปในสภาทุกๆอาทิตย์นะครับที่โตเกียว พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บดาไซโอซามุสัมผัสความ ว่างเปล่ามาตั้งแต่เด็ก คืออารมณ์เหมือนกับว่า ตัวเองไม่เคยไม่เคยใช้ชีวิตอยู่แบบ โดยมีแรงอะ โดยมีแรงผลักดันจากข้างในในการใช้ชีวิตเลย ยกตัวอย่างเช่น คนเราเนี่ย เวลาถ้าเราอยากจะกินข้าวทำไมเราถึงอยากกินข้าว เพราะว่าเราหิวถูกไหม แต่ชีวิตของดาไซตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กเลยนะ ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขากินข้าว เขาไม่เคย รู้สึกว่าเขาหิวเลย เขารู้สึกแค่ว่า พ่อแม่เรียกมากินแล้ว แบบมันถึงเวลาต้องกินแล้วอะไรเงี้ยเขาไม่เคยเข้าใจเลยว่าความหิวที่แท้จริงอ่ะ คืออะไร มันทำให้แบบชีวิตเขากลายเป็นคนที่ล่องลอยมากๆ จะทำอะไรก็เหมือนได้หมดอ่ะเขาเรียกไอ้นี่ก็เขาเรียกมาก็ทำเขาพูดไงก็เป็นอย่างนั้น อะไรครับไม่มีความ พูดง่ายไม่ใช่ไม่มีความหรอกหลักลอยใช้คำว่าหลักลอยดีกว่าไม่มีหลักปักที่มั่นในใจตัวเองที่มันแน่นอนนะครับ การเป็นอย่างนี้ทำให้ ดาไซเนี่ยรู้สึก แปลกแยกจากมนุษย์ หมายความว่าไงแปลกแยกจากมนุษย์นะครับ คือ ตัวเขาเองเนี่ยเริ่มไม่เข้าใจความซับซ้อนของมนุษย์ มากขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างเนี่ยครับทุกความขัดแย้งเนี่ยเกิดขึ้นจากความว่าไม่เข้าใจเสมอนะครับ เขาเริ่มไม่เข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ เขาเริ่มรู้สึกว่าทำไมมนุษย์ถึงทำอย่างนี้ทั้งๆที่ในใจก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ อย่างเช่น อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปตอนแรกคือเขาไม่ได้หิว แต่ทำไมเขาต้องไปกินด้วย เพียงเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าคือเขาโดนสั่งให้ไปกินนี่หรอ หรือว่ายังไงทำไมเขาถึงต้องไปกิน ทั้งที่ในใจก็ไม่ได้อยากกินเลยขนาดนั้นนะครับ ทำให้เขาเนี่ยเริ่มไม่เข้าใจมนุษย์และเริ่มตีตัวออกห่างจากมนุษย์เรื่อยๆ จากนั้นก็จะเป็น step นะครับ ตีตัวออกห่างสุดท้ายเขาก็ define ตัวเองว่าเขาเนี่ย เป็นสปีชีส์อะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่มนุษย์นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นอ่ะ สูญสิ้นความเป็นคนอ่ะ เราสามารถสูญสิ้นสิ่งที่เราไม่มีแต่แรกได้ไหม อย่างเช่นแบบ อย่างที่ว่าไปอ่ะ ผมรู้สึกว่าถ้าเราจะตีความว่าคนทุกคนที่เกิดมาก็คือเป็นคนตั้งแต่เกิดมา ดาไซเนี่ยครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นคน แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปจำความตอนไหนก็ได้ พูดผิด ตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เขาก็สูญสิ้นความเป็นคนไปแล้วคำว่าสูญสิ้นความเป็นคนเนี่ยจึงเริ่มตั้งแต่ต้นเรื่องด้วยซ้ำไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ของมันที่ทำให้ดาไซสูญเสียความเป็นคน มันเริ่มต้นตั้งแต่เขา ไม่มีความเป็นคนเหมือนคนอื่นเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะครับ แค่ชื่อเรื่องมันก็ห้านาทีแล้วนะ กินไปห้านาทีแล้วนะ แค่ชื่อเรื่องนะ โอเค เรามาต่อกันที่หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อที่สองนะครับ ก็คือข้อคิดของเรื่องนี้เนาะ ผมได้ข้อคิดจากเรื่องนี้เนี่ยหลักๆก็คือประมาณสองเรื่อง แต่ว่าสองเรื่องนี้คือมันก็เป็นสองเรื่องใหญ่ๆเนาะ แล้วมันสามารถแตกแยกย่อยเป็นหัวข้อยิบย่อยได้อีก หนึ่งเลยก็คือ นี่คือเริ่มข้อคิดที่หนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าความว่างเปล่าอ่ะมันทำร้ายคนคนหนึ่งได้มากมายขนาดนี้ถึงขั้นสูญสิ้นความเป็นคนนะครับ ความว่างเปล่าในที่นี้คืออะไรนะครับ ความว่างเปล่าหลายคนเนี่ยอาจจะตีความคำว่าความว่างเปล่าเป็นหลายอัน เป็นหลาย เป็นหลายแง่ หนึ่งคือแบบเหงาไม่มีแฟน ไม่มีเพื่อน เหงาความว่างเปล่าแล้ว แต่ว่าผมตีความว่าความว่างเปล่าที่นี้ทำให้ ดาไซโอซามุพังเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือเขาไม่มีแรง เขาไม่มี purpose ที่จะต้องใช้ชีวิต ก็คือ อย่างว่าเขาตั้งแต่ตั้งแต่เขาเล็กๆเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องกินข้าว แต่เขาก็ไม่ได้หิวไงเขาก็แบบรู้สึกว่าพอเขาเริ่มคิดไปเรื่อยๆเฮ้ยทำไมเราต้องใช้ชีวิตอะในเมื่อแบบเราก็ไม่ไม่มีเหตุผลที่ต้องใช้ งงไหม บางคนเนี่ยการใช้ชีวิตเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายการใช้ชีวิตเช่นแบบอยากไปบันจี้จัมป์อยากไปเที่ยวรอบโลกอยากไปดูฟุตบอลโลกรอบชิงสักครั้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนี่แหละคือแรงบันดาลใจของคนเราคนปกติเขา คนปกติในความคิดของโอซามุที่เขามองว่านี่แหละคือคนแบบที่อยากใช้ชีวิตใช่ไหม แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่เห็นมีอะไรเลยแบบหิวก็ไม่หิวอะแบบจนก็ไม่จนแบบไม่จำเป็นต้องหาเงินพ่อก็รวยอยู่แล้วอะไรเงี้ย ไม่มีความฝันด้วย ทำให้เขาเนี่ยเริ่มสูญเสีย ความอยากใช้ชีวิตไปเรื่อยๆสุดท้ายเขากลายเป็นแบบหลักลอยอะแบบชีวิตนี้อยู่โดยไม่มีเป้าหมายไม่มีอะไรเลยแบบโบเบเว้งว้างอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเลย นะครับก็ความว่างเปล่าทำให้เขา ทำให้คนคนหนึ่งคนดีๆคนหนึ่งเนาะคือดาไซก็เกิดมาเหมือนพวกเรามีครบสามสองประการเหมือนเรานี่แหละแต่แบบความว่างเปล่าแค่ความว่างเปล่าจริงๆอะ ทำให้ชีวิตเขามันเป๋ได้ขนาดนี้ นะครับผม ข้อสองก็คือหัวข้อนี้จะยาวค่อนข้างยาวนะครับเพราะมันส่วนหนึ่งมัน มันค่อนข้างผสมแหละความคิดของ ดาไซก็ส่วนหนึ่งส่วนพอพออ่านเราก็ได้คิดตามเนาะบางอย่างมันก็เป็นความคิดผมซึ่งผมจะอธิบายนะครับ อันแรกเลยเนี่ยความซับซ้อนวงเล็บความน่ากลัวของมนุษย์ในความคิดของดาไซ ความซับซ้อนของมนุษย์เอาจริงมนุษย์เป็น สิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนไม่ใช่ในแง่ของการทำงานของเซลล์นะว่าเรามีเราแบบมีความรู้สึกนึกคิดได้แต่ว่าแบบ แต่ว่าแบบความซับซ้อนในเรื่องการกระทำและความคิดของมนุษย์ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้คนคนหนึ่งที่เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็กลายเป็นพวกแปลกแยกจากสังคมไป ความซับซ้อนของมนุษย์อย่างแรกเลยที่เขาเห็นคือเขาเริ่มจากตัวเองทุกอย่างทุกย่างก้าวนะครับเริ่มจากตัวเองหมดนะครับ ผมพูดประโยคนี้ไปสามรอบแล้วทุกคนน่าจะจำได้แล้วเรื่องความหิวนะครับ เขามองว่าแบบคนเราอ่ะแบบก็ไม่เห็นหิวทำไมต้องกินข้าวแล้วแล้วทำไมผมยังไปกิน งงปะทำไมผมยังกินการทำเนี่ยช่างส่วนส่วนทางความคิดจริงๆเลยใช่ไหม พอ พอเขาเริ่มโตขึ้นเนี่ยพอต้องเริ่มไปโรงเรียนเขาก็ต้องเริ่ม รู้จักผู้คนมากมายต้องเริ่มเข้าสังคมใช่ปะ ด้วยความที่เป็นเด็กธรรมดาทั่วไปว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยทำให้แบบเขาช่วงแรกเนี่ยก็ไม่มีเพื่อน พอเขาไม่มีเพื่อนเขาก็ต้องทำตัวให้มีตัวตนขึ้นมาก็คือ สร้างคือสร้างตัวตนใหม่ให้เป็นคนตลก จริงๆสร้างตัวตนใหม่ให้เป็นตัวตลกทำให้เขาเนี่ยเป็นโจ๊กประจำโจ๊กเกอร์เลยประจำห้อง แต่ถามว่าตัวตนของเขาเป็นอย่างนั้นไหมก็ไม่เขาชอบอ่านหนังสือเขาชอบวาดรูปใช่ไหมล่ะแต่แบบเขาต้องสร้างตัวตนขึ้นมา คือแค่นี้มันก็เป็นการหลอกตัวเองแล้ว เป็นการหลอกตัวเอง ในระดับที่ว่าแบบต้องถึงขั้นต้องเปลี่ยนตัวตนตัวเองเนาะเพื่อให้คนอื่นมาสนใจอะไรเงี้ย ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะบอกเองนะว่าเขาเกลียดมนุษย์แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องการความรักความสนใจเพื่อไม่ให้ชีวิตเขามันว่างเปล่า สุดท้ายอ่ะ พอโตขึ้นไปหน่อย เขาเริ่มเห็นแล้วว่าแบบมนุษย์อ่ะเป็นประเภทที่ว่าชอบเสแสร้ง ก็คือต่อหน้าทำอย่าง ลับหลังทำอย่าง คือเราก็ต้องยอมรับเงี้ย หนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมือนด่าเราแล้วก็แสดงให้เห็นถึงมุมมืดของมนุษย์ในเวลาเดียวกันเนาะ เพราะอย่างหนึ่งอะเราคือมนุษย์ หนังสือเล่มนี้ด่ามนุษย์เต็มๆเลย จึงทำให้มันด่าตัวเราเองในมุมนึง แล้วก็สะท้อนให้เห็นความกลัวในจิตใจของเราเองด้วย เพราะความหวาดกลัวมนุษย์อะ เอาจริงผมว่ามันเกิดขึ้นในทุกคนเลย พอใช้คำว่าหวาดกลัวมนุษย์อะ ผมรู้สึกว่าทุกคนอะคงจะรู้สึกหมดเลย โห มันเป็นความที่รุนแรงมากเลยเนาะ หวาดกลัวมนุษย์อะ คือแบบเพื่อนผมก็เป็นมนุษย์ พ่อแม่ผมก็เป็นมนุษย์เงี้ย แล้วมันจะแบบหวาดกลัวมนุษย์ได้ยังไง แบบคุณก็คือมนุษย์นี่ นึกออกปะ แต่ว่าพอผมมานึกคิดจริงๆอะ คำว่าหวาดกลัวมนุษย์อะ สเกลยิบย่อยของมันก็คือความแบบไม่มั่นใจ ความกลัวในว่าคนอื่นจะตัดสินหรือเปล่า อย่างเช่น การที่ผมแบบแต่งตัวมอซอไปสยามเงี้ย มันก็ทำให้แบบผมก็เริ่มแบบเอะใจแล้วแบบ เอ๊ะ แบบตอนอยู่ในห้องนะ ตอนแต่งตัวคนเดียว ตอนแต่งกระจก ตอนอยู่หน้ากระจกเนี่ย โห เราแบบหล่อเท่ที่สุดในจักรวาลเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่พอแค่โหน บี ที เอส ผมเห็นคนอื่นแบบ เฮ้ย ทำไมเขาหล่อจัง ทำไมเขาแบบแต่งตัวดีกว่าเราเลย เขาจะมองเราไม่ดีไหม เขาจะมองเราไม่ดีไหม นะครับผม ไอเนี้ยก็เป็นความหวาดกลัวมนุษย์ในระดับหนึ่งแล้วนะ ถูกปะ เพราะเราหวาดกลัวมนุษย์ หวาดกลัวว่าเขาจะมองเรายังไง ถูกไหม เนี่ยแหละครับ เขาหวาดกลัวมนุษย์ เอาจริงมันก็ไม่ได้ไกลตัวเราเลย มันใกล้ตัวเรามาก มันเกิดขึ้นทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตอยู่ เราใช้ชีวิตอยู่ เราไม่เคยใช้ชีวิตวันไหนโดยไม่ปราศจากความกลัวมนุษย์เลย เรากลัวมนุษย์อยู่ทุกๆวันนะครับผม แล้วก็ความนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกก็คือหนังสือเล่มนี้มันเหมือนด่าเราแล้วก็ทำให้เราคิดได้ในมุมเดียวกัน อย่างเช่นว่าแบบมนุษย์เนี่ยเป็น เป็นสิ่งมีชีวิตที่นี่นี่ความคิดของผมเองนะครับหลังจากที่อ่านแล้วได้ตีความ ผมคิดว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ไม่เคยรู้ตัวเองเลย ไม่เคยรู้ตัวเองในที่นี้หมายความว่าเราผมแม้กระทั่งตัวผู้เขียนอย่างไดเซดาไซเนี่ยครับ ก็แบบในหนังสือเล่มนี้เขาบอกเขากลัวมนุษย์ใช่ไหม เขากลัวว่าผู้อื่นจะมองเขายังไง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินผู้อื่นอยู่ดี เขาเรียกเพื่อนของเขาว่าบางครั้งก็เรียกว่าไอ้โง่บ้าง เรียกเขาว่าอยากดังบ้าง อยากเด่นบ้างอะไรอย่างนี้ คือผมว่าผมมองว่าเนี่ยไอ้นี้ก็เป็นการตัดสินคนอื่นเหมือนกันนะครับ ซึ่งคือเราเราอ่ะบางครั้งเรากลัวคนอื่นจะตัดสินเราใช่ไหม แต่สุดท้ายแล้วบางครั้งเราก็ตัดสินคนอื่นเหมือนกัน อย่างเช่นประเด็นที่สยามยกขึ้นมา สมมุติผมแต่งตัวดีมากเลย แล้วแบบผมไปเดินสยามเงี้ย แล้วผมเจอคนแต่งตัวแบบ หืม เอาฟิตคนนี้มันแบบ โทษนะ มัน อืม you know แบบอย่างนั้นน่ะ เราก็จะตัดสินเขาไปแล้ว ถูกไหม เราก็จะมองเขานิดนึง แต่ว่าเราก็จะ <laughs> แบบ ไอ้นี่มันแต่งตัวแบบ เออ นี่จังเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งผมมองว่าทุกคนเราก็เคยทำ อย่าปฏิเสธว่าเราไม่เคยทำหรอก เอาจริงอะทุกคนก็ทำหมดเลยนะครับ ก็นั่นแหละ มนุษย์บางครั้งอะเราหวาดกลัวในสิ่ง เราเราหวาดกลัวในสิ่งไม่ดีของมนุษย์คนอื่นใช่ไหม แต่สุดท้ายเราก็พ่นสิ่งไม่ดีเหล่านั้นใส่คนอื่นเหมือนกัน มันเป็นการหวาดกลัวกันไปกันมาสุดท้าย เราก็คือมนุษย์นะครับ เราเหมือนกัน เราพ่นสิ่ง เราพ่นสิ่งไม่ดีต่อกัน และสิ่งไม่ดีเหล่านั้นก็ดันเหมือนกันอีกนะครับ พูดแล้วงงๆนะหนังสือเล่มนี้ พอเราอ่านปุ๊บเราก็เริ่ม เราก็แบบไม่รู้จะเรียบเรียงมาคำพูดยังไงแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับอาจารย์ แล้วก็เข้าที่หัวข้อที่สามนะครับ ก็คือนี่หัวข้อใหม่นะ หัวข้อที่สาม สิ่งที่นำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็อย่างว่าเลยเนาะ หนังสือเล่มนี้เนี่ย มันไม่ใช่แบบจะมีแต่กราฟดิ่งลงเหวอย่างเดียวเนาะ ตั้งแต่ผมเล่ามาเนี่ยมีแต่ความทุกข์ทรมานทั้งนั้นเลยใช่ไหม แต่แบบหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะมีบางช่วงที่กราฟมันพุ่งขึ้นมา แบบแสดงเห็นถึงความสุขของผู้เขียน แล้วก็ความรักของผู้เขียนด้วยในแง่มุมหนึ่ง ซึ่งกว่าจะถึงเขียนถึงหน้านั้นก็มาสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องแล้ว คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของเรื่อง มันจะเริ่มแสดงให้เห็นถึงความรักแล้วก็ความสุขของผู้เขียนเนาะ ซึ่งก็คือความสุขแบบ primary แบบที่มนุษย์เราพึงมีได้เลยเว้ยแบบ คือสุดท้ายเราอ่านไปเรื่อยๆ เราจะมองว่าทำไมแนวคิดเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอดูเขาภาพที่มีความสุขเขาก็คือมนุษย์คนเดียว คนเดียวกับเรานี่แหละ ที่แบบ อืม ก็คือว่าเป็นมนุษย์คนเดียวกับเรานี่แหละนะครับ อ่ะกลับเข้าเรื่องกันต่อ สิ่งที่ผมนำไปใช้ได้เนี่ยก็คือ อันนี้เขาเขียนเองเลยนะ อันนี้เขาเขียนเองเลยว่า เพื่อนเขาเนี่ยด่าเขาว่าถ้านายทำตัวแบบนี้ต่อไปนะ สังคมจะไม่ต้อนรับนายแน่ แล้วเขาก็คิดต่อไปว่าแบบ สังคมไม่ต้อนรับนาย สังคมไม่ต้อนรับฉัน หรือว่าคุณน่ะไม่ต้อนรับฉันกันแน่ แล้วอ้างสังคม เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างอธิบายยาก แต่พอผมอ่านปุ๊บผมแบบโป๊ะแบบเออว่ะเลย ก็คืออารมณ์เหมือนกับว่า ผมซักผมล้างจานแล้วผมเปิดน้ำทิ้ง แล้วก็จะมีคนมาด่าผมว่า เฮ้ย เปิดน้ำทิ้งอย่างเงี้ย ไม่สงสารเด็กในแอฟริกาเหรอ เด็กแอฟริกาเนี่ยไม่มีน้ำจะกิน อันนี้แค่ล้อเล่นนะ เด็กแอฟริกาไม่มีน้ำจะกิน ทำไมทำตัวแบบนี้ ใช่ไหม แต่ว่าแบบไอ้นั่นมันทำให้เรารู้สึกแย่ เพราะว่ามันก็เออเหมือนเนาะแบบเด็กแอฟริกาว่าไปใช่ไหม แต่ถามจริงๆแล้วอ่ะในชีวิตจริงของเราอ่ะ มันจะมีใครที่เอาน้ำที่เราใช้แล้วอ่ะไปให้เด็กแอฟริกากิน งงไหม คือแบบพูดไปเหอะ ก็ ก็ได้แค่พูดอ่ะ เพราะสุดท้ายแล้วใครบ้างวะมันจะเอาน้ำแบบที่เราใช้แล้วอ่ะไปให้เด็กแอฟริกากิน อันนี้คือที่ผมยกตัวอย่างเอง เพราะในหนังสือมันยกตัวอย่างว่า เหมือนว่าแบบในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการการแบบค่านิยมว่าการที่เรากินข้าวเหลือครั้งละสามเม็ดเนี่ยแล้วมีคนทำแบบนี้สิบล้านคนเราจะสูญเสียข้าวต่อปีเนี่ยเป็นกระสอบกระสอบเป็นแบบเป็นรถบรรทุกอ่ะแล้วเขางงว่าแบบแล้วมันจะมีใครแบบ รวบรวมไอ้ข้าวสามเม็ดที่เรากินเหลือมาเป็นกระสอบวะนึกออกปะ มันก็เป็นแค่แบบ ความคิดของคนน่ะมันก็เป็นแค่ความคิดของคนซึ่งถามว่ามันเดือดร้อนเราไหมก็ไม่อยู่ดีและแถมมันเดือดร้อนเขาไหมถามว่าเขาจะมาเก็บข้าว จะมาแบบ เอาน้ำจากเอาน้ำจากที่เราใช้ทิ้งเนี่ยไปให้เด็กแอฟริกามันก็ไม่นี่ครับ สุดท้ายแล้วอะไรหลายอย่างที่เขาบอกว่าสังคมไม่ต้อนรับแน่แต่งตัวไม่ดีอย่างเงี้ยสังคมมองคนอื่นเขามองนะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาก็มันก็เป็นแค่นั้นน่ะมันก็เป็นแค่นั้นจริงๆมันก็เป็นแค่ความคิดนามธรรมที่มันเกิดขึ้น แค่นั้นเลย ถามว่ามันส่งผลกระทบต่อเราไหมมันก็ไม่ มันแค่เอาแค่อาจจะโดนแบบ ถามว่าโดนตัดสินแล้วถามว่าโดนตัดสินอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวสักพักอ่ะเดี๋ยวสักพักคนไอ้คนตัดสินอ่ะมันก็ลืม แล้วแถมเขาแค่ตัดสินนั้นเรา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 เดือดร้อนอะไรเขาก็ตัดสินเราก็ก็ก็เรื่องของเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง มันเป็นแนวคิดที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะฟ้ากับเหวเลยนะครับจาก คนที่หวาดกลัวมนุษย์หวาดกลัวมนุษย์ว่าแบบเขาจะทำอะไรกับเราไหมเขาจะเสแสร้งเขาจะตัดสินเราเขาจะ มองเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบพลิก พลิกจากเหวเป็นฟ้าเลยครับผมจากแบบแล้วก็มามองอย่างนี้ได้ผมรู้สึกว่า บางครั้งนะครับความเศร้าหรือความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นในใจเราเนี่ยมัน ขอแค่แบบพริบตาเดียวขอแค่แบบ turning point point เดียวมันสามารถพลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเป็นหน้ามือได้ครับ ผมรู้สึกว่าแบบ หนังสือที่ผมรู้สึกว่าแบบ หนังสือเล่มนี้มันสะท้อนหลายๆอย่างไม่ใช่แค่ด้าน ด้านแบบสูญสิ้นความเป็นคนของผู้เขียนแต่มันสามารถ restore ความเป็นคนของเรากลับมาได้ด้วยนะครับ ซึ่ง อันนี้คือบทปิดท้ายคือจะจบแล้วนะครับอาจารย์สิบห้านาทีคลิปนี้ไม่สั้นแล้วนะครับก็ อยากจะบอกว่าหนังสือที่ดีเนี่ยในความคิดของผมนะในความคิดของผมนะ หนังสือที่ดีเนี่ยไม่ใช่หนังสือที่เขียนแล้วเพ้อฝันเขียนแล้วอ่านแล้วมีความสุขยิ้ม ร่าเริงอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าหนังสือที่ดีเนี่ยมันคือหนังสือที่เขียนได้มนุษย์ที่สุด เขียนได้ relate กับความเป็นจริงมากที่สุดเนี่ยคือหนังสือที่ดีเพราะว่า ในฐานะคนอ่านเนี่ยผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับ ที่อ่านหนังสือที่มนุษย์อีกคนหนึ่งเขียนถึงแม้ว่ามนุษย์อีกคนหนึ่งเนี่ย จะสูญสิ้นความเป็นคนไปแล้วแต่ลึกๆแล้ว เขาก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ดีสะท้อนผ่านหนังสือและ แนวคิดหลายอย่างของเขาเขาก็เป็นมนุษย์อยู่ดีแค่ ความคิดของเขาบางอย่างมันอาจจะทำให้เขาคิดว่าสูญสิ้นความเป็นคนแต่ในมุมมองของผมเองแล้วเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนเราอยู่ดี นะครับก็ หนังสือที่ดีเนี่ยควรจะ ติดค้างอยู่ในใจผู้อ่านและ เป็นเครื่องมือให้ผู้อ่านเนี่ยตระหนักรู้ถึงอะไรบางอย่างและสามารถเปลี่ยนแปลง ตัวทางด้านของผู้อ่านได้ ในทั้งแนวความคิดและในความคิดนั้นเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลง การกระทำในที่สุดครับ ผมขอจบการแนะนำหนังสือเล่มโปรดของผมเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ